วันนี้จะพามาดูระบบ ส่งผลตรวจ ATK นะครับ ซึ่งในระบบนี้นะครับจะเป็นการ แนบรูปภาพผลตรวจ ATK นะครับของผู้ ที่จะส่งผลก็คือเราจะต้องมีฐานข้อมูล ของผู้ส่งผลตรวจนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่าง ผมจะทำเป็นระบบส่งผลตรวจของผู้ที่ สอบครูผู้ช่วยนะครับ ที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยเขาจะต้องใส่เลขประจำตัวผู้เข้าสอบครับ แล้วก็กดค้นหา ก็จะมีข้อมูล ของผู้เข้าสอบขึ้นมาปรากฏในแบบฟอร์ม หลังจากนั้นก็แทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็กดส่ง ข้อมูลมานะครับ วิธีการทำงานของระบบนี้นะครับ เราก็ต้องกรอก รหัสก่อนนะครับ กรอก ID ก่อน หลังจากนั้นกดค้นหา ก็จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นมานะครับ ข้อมูลส่วนนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้ครับ เพราะว่า เราถือว่าเป็นข้อมูลที่ สมบูรณ์แล้วและเป็นข้อมูลที่อยู่ใน ฐานข้อมูลแล้วนะครับ สิ่งที่ จะเพิ่มได้ก็คือ เป็นรูปภาพนะครับ ซึ่งก็คือรูปภาพผลตรวจ ATK นะครับ ก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ภาพ เลือกไฟล์ภาพ สมมติว่าเป็นภาพนี้ จากนั้นก็กดบันทึก รอสักครู่หนึ่งโปรแกรมจะประมวลผลส่งข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็จะส่งข้อมูลมา ก็จะมีรายละเอียดของผู้ส่งข้อมูลนะครับ มาฝั่งนี้ ซึ่งการแสดงผลก็จะเป็นรูปแบบของ Data Table ครับ เมื่อกดเข้าดู ก็จะมี Pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ Data Table ที่เป็น Responsive แบบ Modal นะครับ จะมีรายละเอียดของ ผู้เข้าสอบนะครับ ตามนี้และมีภาพแนบครับ สามารถกดดูได้ กดดูก็จะเปิดภาพขึ้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นส่วนของแอดมินนะครับ ซึ่งผู้เข้าสอบจะไม่สามารถเข้าดูในส่วนนี้ได้ครับ ส่วนนี้จะเป็นเฉพาะแอดมินซึ่งจะต้องมีรหัสเข้าไปดูนะครับ ก็มี username password นะครับ เมื่อ sign in เข้าไปก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของผู้ที่ ส่งรูปภาพมาแล้วนะครับ นี่ก็มีคนแค่คนเดียว ถ้าเราไปดูในฐานข้อมูลใน Google Sheet ก็จะเห็นแค่คนเดียวที่มีไฟล์ครับ ก็มีทั้งหมด 13 คนนะครับ คนไหนที่ส่งภาพมาแล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ก็กดเข้าไปดูได้ ครับ อันนี้เป็นส่วนของแอดมิน ตรงนี้ถ้าแอดมินจะออกจากระบบก็กดโค้ดนะครับ รูปแบบการทำงานก็จะเป็น แค่นี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้ ถ้าเราดูใน การแสดงผลแบบมือถือ มันก็จะเป็นการแสดงผลแบบนี้นะครับ ลองค้นหาใหม่ ครั้งแรกเลยเปิดมาจะเป็นแบบนี้ พอใส่เลข ID เข้าไปกดค้นหา ก็จะมีแบบฟอร์มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แนบรูปภาพ ส่วนแอดมินก็ แสดงผลแบบนี้ กด Sign in เข้าไป ก็จะมีตาราง Data Table ขึ้นมานะครับ นอกจากนี้หลังจากที่ส่งรูปภาพไปแล้วนะครับ ทางฝั่งแอดมินนะครับ ก็สามารถดูในไลน์แจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนเข้ามา นี่นะครับ คนนี้ส่งผลมาแล้ว แล้วก็พร้อมกับแนบรูปภาพเข้ามาในไลน์แจ้งเตือนด้วย ครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นโค้ด ส่วนที่เป็นโค้ดก็จะประกอบไปด้วยในฝั่งที่เป็น GS ครับ ก็เป็น do get นะครับ ตัวนี้เป็นดึงไฟล์ ส่วนทีนี้เราจะสร้างเป็นตัวแปรนะครับ โค้ดทั้งหมดนี้เป็น Credit ของท่าน อาจารย์อภิวัฒน์นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ท่านไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของ CRUD นะครับ หรือว่าระบบ CRUD นะครับ ตัวนี้ผมตัดมาเฉพาะส่วนที่เป็น ระบบค้นหาข้อมูลกับระบบอัปเดต record นะครับ หรือว่าแก้ไขข้อมูลครับ ตัดมาเฉพาะแค่นี้ แล้วก็เพิ่ม ส่วนที่เป็น อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนไลน์ ต่อไปชุดนี้จะเป็นแอดมินก็คือเข้าสู่ระบบนะครับแอดมินเข้าสู่ระบบ แบบฟอร์มล็อกอินของแอดมิน ตัวนี้เป็นดึง Data Table เข้ามานะครับ ในหน้า Index ก็จะประกอบไปด้วย แบบฟอร์มค้นหาชุดนี้ค้นหานะครับ แบบฟอร์มสำหรับอัปเดต ครับ ตัวนี้ก็ เป็น Data Table นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นแบบฟอร์มของแอดมิน ส่วนตัวนี้ก็เป็น GS นะครับ เป็นตัว JavaScript โอเคนะครับ นี่ก็ Data Table แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสคริปต์ของแอดมินที่เข้าสู่ระบบนะครับ เป็น CSS ตัวโค้ดก็จะมี ประมาณนี้แล้วก็ จะมีส่วนที่เป็น library ที่สำหรับส่งไลน์ ครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวที่เป็น Demo ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าท่านต้องการ ตัวเต็มที่ใช้งานแบบเต็มระบบ ท่านก็ต้องสมัครสมาชิกนะครับหรือว่า มีค่าใช้จ่าย เล็กน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ